ขึ้นชื่อจริงๆนะครับสำหรับการจองนะครับสำหรับทริปนี้นะครับว่ายากมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับกับวิวภูเขาจริงๆนะครับแบบภูเขาล้วนๆเลยนะครับไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับเป็นภาพที่สบายตามากนะครับแล้วถ้าเกิดใครฟุกๆก็อาจจะได้เห็นหมอกแต่ว่าทริปนี้นก็ได้เห็นนะครับแต่ว่าถึงจะไม่เยอะมากก็ถือว่าโชคดีมากจริงๆนะครับกับที่นี่เขาช้างเผือก ันนี้เราก็กำลังไปที่อุทยนานทองหาบูนะครับไปเที่ยวไปขึ้นเขาทางช้างเผือกนะครับก็เดินทางออกมาจากพทุทุมทานี้นะครับตั้งแต่ช่วงเวลากี่โมงอะออกมา11โมงตอนนี้ก็เท่าไหร่ละจะบ่ายแล้วเลยแคาทีบ่ายโมงครับก็ระยะทางก็เหลืออีกนิดนึงเหลืออีกสองร้อยหกสิบเอ็ดกิโลเมตรก็อีกสี่ชั่วโมง จากทั้งหมด6ชั่วโมงดินนนะครับที่เราเดินทางที่ GPS บอกก็ปุ่มแพรขึ้นเสียงจมูกดังหน่อยขอโทษน,นะครับแต่ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยตอนนี้อ้กำลังแหวกเข้าไปซื้อของกินเราจะไม่จอดกินนะเพราะว่ากลัวจะไปถึงมืดเพราะว่าตอนนี้ใน GPS ก็บอกว่าถึง5โมงเดี๋ยวจะหาที่พักอย่างโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับ לא מפרני לחוות מגינים แล้วเราก็มาถึงหมู่บ้านอีตองแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงประมาณเกือบ6โมงนะครับแต่ฟ้ามืดไวมากน่าจะเป็นเพราะว่าหน้าหนาวนะครับก่อนเราจะไปหาของกินนะครับก็ตามใจคุณแฟนน,นิดนึงนะครับพาไปตรงสะพานที่หนุ่มๆาสาวๆเขาชอบเขียนชื่อแล้วแขวนไว้ด้วยกันนะ่ะหรือเป็นการอธิษฐานอะไรเนี้ยแหละเอ่เรียกไม่ถูกเหมือนกันอนะ่ะโอเคเอาเป็นว่าตรงนั้นแหละครับ เราก็เดินกันไปจากตรงหน้าป้ายอีตองนิดเดียวก็ถึงแล้วครับเดี๋ยวนี้นะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะก็จะมีบูธมาถ่ายรูปให้ปิ้นให้แล้วก็มีตะเกียงให้เช่าด้วยก็ดีนะสำหรับคนที่แบบว่ามาคนเดียวหรือว่าอยากให้แบบว่าคนถ่ายให้เ่ยเออมากับแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีครับตรงนี้ป่าตัวมเมล์เลย ครับยินลีนะก็มีกลัวเสียงกลัวเสียงดังกลางคืนแล้วจะไม่ไม่เสียใจเขาปิดอิสระในเขปิดแล้วอ๋อปิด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 อ่าสองทุ่มในก็ไม่มีเลยครับตอนวันนี้ลูกค้าน้อยอ๋อได้ที่พักเรียบร้อยนะครับเราก็ออกมาหาอะไรกินนะครับตรงร้านเจนีนะครับร้านนี้เห็นคนรีวิวเยอะอะครับก็เลยมาลองดูหน้าตาน่ากินทีเดียวนะครับตอนแรกกะจะสั่งกัน3อย่านนะครับแต่ก็ดูนะฮะดีนะที่มาถังมันแค่2ฮะ เพราะว่าที่นี่เสิร์ฟจานใหญ่มากครับไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวหรือว่าต้ยมยำก็คืออิ่มเลยไม่ต้องกินข้าวก็ได้นะนจริงๆเราอะไข่เจียวกรอบมากครับเลยคอมเมนต์เลยครับมาต้องกินนะครับร้านนี้ตัดภ้ามาตอนเช้าเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานเราไม่ได้ไปไหนต่อนะครับหลังจากทานข้าวเสร็จเราก็รีบเข้านอนเพื่อจะเก็บแรงขึ้นขาววันนี้เลยนะครับนว่ <c oughs> <c oughs> ที่นเนรี่องมาก ไปไปไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวของกินมาให้โ <c oughs> อ้โหเฮ้ยมันชวนเล่นระวั<ป>งเงียบเออมันเงียบเล่นระวังหน่อยไปาปไปมันขี้เล่นน้ไอตัวเนี้ย <c oughs> อันนี้หมาเด็ก ไปไปเปิดหกวงเลยไปลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ต้องรอช่างอ๋อเหรอเขาบอกว่าลงที่นี่ก็ได้ไม่ใช่เหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปลงที่อุทยานเลยครับรีบขับรถไปเลยอ้าวกียร์คี่ถึงใช่ฮะประมาณกี่นาทีประมาณแล้วครึ้นเท่าไหร่สิบห้านาทีโอ้แต่ที่ที่พี่บอกไม่ไม่พันอ๋อเพราะว่าหนูถามเขาเขาบอกมาลงที่นี่ได้เลยอ๋อไม่ได้ไม่ได้ลงที่นู่นเสร็จแล้วก็ต้องมามารอช่างกี่ลที่นี่ ขับรออยู่ที่นี้อันนี้อันนี้พี่ขึ้นมาขับเรือเป็นชาวบ้านที่นี่ครับอ๋อเป็นเป็นคนเกิดที่นี่ครับอ๋อขอบคุณมากครับพี่ไม่ทันครับครับไม่ทันขอบคุณมากัาครับลงทะเบียนให้ดูครับเมื่อวานลืมลงชื่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับก่อนขึ้นเขาก็เลยต้องรีบลงมานะครับแต่ก็ยังทันอยู่นะเพราะว่าตื่นเช้าวันนี้เมื่อวานลืมลงทะเบียน ตอแถวลงทะเบียนอพอาวัก็ขับผ่านแต่ไม่ได้ลงเออไอเขาเปียวอะรเียบนายาประกันแล้าร จริงๆที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับจะมีนกเนือกอยู่ตัวหนึ่งนะครับชื่อน้องมะนาวนะครับแต่ว่าพี่เขาบอกว่าจะมาช่วงสายๆตอนนี้น้องมะนาวไม่อยู่ครับเจอน้องมะานาว <c oughs> รอสอรอก็จะตอนนี้จะแปดโมงละน่าจะได้ขึ้นแปดโมงพอดีอะเพราะว่าตอนนี้คนมาแอร์กันอยู่ตรงน,นี้ละ ระหว่างนี้ก็ถ่ายรูปเล่นกับมาอยู่ไอ้หมาอ้อนวออนวอายไม่มองหลังจากนะทุกท่ยนทุกคนนะครับรายงานตัวกันครบแล้วนะครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่พาออกเดินเลยนะครับ1.5กิโลเมตรก่อนที่จะถึงจุดตรวจบัตรอีกหนึ่งรอบนะครับ เริ่มต้นออกเดินทางให้เพียวถ่ามือนกัอนนะไปลูกหับรเราเร่19นาะ ตอนนี้กี่โมงไงแดดมันเรินมนอนแก้ว9โมง40ต่อได้แต่วิวสว,ว,วยมากนี่จะไม่น่าดีไปวิวตรงจุดพักแรกรตรงจุดพักจุดแรกตรงนี้นะครับจะมีคนเอาโค้กขวด500มิลนะมาขายด้วยคนละ50บาทแต่เป็นน้ำแข็งเลยนะ ถ้าเกิดใครเหนื่อยก็มาซื้อโคกนั่งทานอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีขายตลอดทางแหละเพราะลูกค้าทุกคนเนี่ยก็จะฮิ้วมาขายด้วย้าิ้ทกเอย่าไปท้อข่าวลูกนิดเดียวเอง มันมีทางให้ปีนมั้งแล้วก็ทางอ้อมมัง้งแต่เราไปทางอ้อมเปล่าถ้าจ,จำไม่ผิดนะใช่ไหมเมื่อก่อนมันมีทางให้ดึงขึ้นใช่ไหมพี่แล้วก็ทางนี้อันต <Okay. S 1> <ะ>รายเนาะอตรายเนะมื่อก่อนผมนเคยดึงอยู่เข่าแตกอยู่ตรงนี้เลดีละที่ปิด <c oughs> โอ้สวยเี่ย <c oughs> <c oughs> แต่มีสวยไง ยืนเท่เลยมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ถ่ายดอกม้แค่นี้พี่ยืนหูวเท่มากไม่เชื่ออะไรวะภูกระเลียง ที่เดินตรงนี้นะครับก็จะมีลมไม้มีลมเย็นตลอดเวลานะครับก็ยังไม่ถึงตรงที่เป็นเขาช้างน้อยหรือว่าเขาเลูกช้างนะครับตรงานั้นจะร้อน เอมื่อกี้ก็เข่าลูกช้างใึ่หรอเราฝากของขอแก้นิดน,นึงนะครับ <c oughs> ก่อนหน้านี้ก็คือเข่าช้างน้อยนะครับแล้วก็มาเข่าลูกช้างก่อนที่เราจะไปถึงจุดกลางเต็นท์นะครับก็ข้ามลูกมีไปก็จะถึงเลยนะครับ สำหรับวิวกับบรรยากาศสองข้างทางนะครับก็จะเป็นวิวภูเขาเงี้ยไปเรื่อยๆเลยแต่สําหรับการดึงเชือกแบบที่เห็นในภาพตอนนี้นะครับก็จะมีตรง2จุดนะครับก็คือเขาช้างน้อยแล้วก็เขาลูกช้างนะครับแล้วก็ตอนลงไปจุดกลางเต็นนะครับก็เตรียมถูมือไปด้วยก็จะดีมากๆนะครับเพราะว่าการดึงเชือกเนี่ยมือบางคนอาจจะแบบว่าด้านหรือว่าเป็นแผลก็ะะได้นะครับเตรียมไปนินึง ไปไ,ไปไหลไปทีละคนอันนี้ก็เป็นทริคสำหรับคนที่ดึง <ไป S 2> เชือกทีนนหนึ่งนะครับกับภาพเมื่อกี้ที่เป็นดึงล,ล้อไอโรมครับเพราะว่าจุดจุดการขึงของเชือกเนี่ยมันหักมากแล้วในการที่เราดึงคนข้างหลังเนี่ยมันจะโน้มคน,นที่อย,อยู่ตรงกลางหรืออยู่ตรงปลายเชือกล้มได้นะครับอันนี้ก็ระวังกนันนีหนึ่งแล้วกันนะครับทางที่ดีให้ไปทีละคนนะครับค่อยๆไปนะครับย ถ้าก็ใครที่มาตอนช่วงที่หมอกสวยๆนี้ก็น่าจะฉมากแต่มันก็แลกมาด้วยการที่แบบต้องมาเจอฝนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ฝนจะตกก่อนแล้วก็ตอนเช้าจะมีหมอกแต่พี่เขาบอกว่าดึกๆให้รอดูคืนนี้น่าจะลมแรงน่าจะหนาข้นมันเขาบอกน่าจะน้ำตาล่วงกันได้ <c oughs> เดี๋ยวดูว่าจริงอะพี่ก็ขู่ i n s t a สามหกศูนย์ไอไม่ใช่อิน스타นี่ดีเจไอฮอนมสามหกศูตั้งถ่ายแล้วว่าเวลากดเรคคอร์ดสักสิบวิให้มันพักหน้าจอช่วยเรื่องความร้อนแล้วก็ประหยัดแบตได้เยอะมากเลยอันนี้ใช้แบตก้อนเดียวสำหรับห้องน้ำนะครับก็ข้างในจะเป็นแบบว่าชักโคกให้เราถุงสวมนะครับแล้วพอถ่ายเสร็จเนี่ยเราก็มาปกให้เรียบร้อยก็โยนไปด้านหลังได้เลยนะครับมันจะมีจุดทิ้งไว้ให้อยู่นะครับ ได้เวลากินนะฮะแต่มันมีจุดพีกว่านึงคือนี่เอานี่มาเ,เอาม้อต้มมาเอามาม่ามาแต่ไม่ได้เอาเตาแก๊สที่จะมาเสียบกับอันนี้มาอยู่ท้ายรถไม <c oughs> ่เป็นไรเดี๋ยวหาหายืมเตาของเราเตาแก๊สราไปเสียบะอะไรนะายเดี๋ยวนะกิจกรรมต้องเที่ยว แล้วทำมาใช้ขอใช้เพื่อขอให้หกเก้ามีอะไรเนี่ยอ๋อเป็นถุงครับเป็นถุงเขาบอกว่าทำจากมันยางพารานะอเนี้ยมันสับปะหลังเลยไม่มันสัปะหลังว่ะเออมันสัปะหลังให้เยอะอยู่แล้วก็มีนี่ด้วยอะไรทิชชู่ให้ด้วยนี่หกใบชุดชู่แล้วนี่ไหมหกใบเอกินเต็มที่แหละเข้าเต็มร่วมเลยโอ้ต้องหกใบสบายอือขอทั้งทั้งเพือก ันนี้ก่อนขึ้นสันคมมีดนะครับเราเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาไปมาชากพอบ่ายสามโมงนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกนะครับรวมกลุ่มนะครับสําหรับคนที่จะขึ้นสันคมมีดนะครับแต่ว่าวันนีนะ้มีจุดพีคอยู่คนหนึ่งมีคุณอาคนหนึ่งนะครับอายุหกสิบแปดปีแข็งแรงมากนะครับขึ้นมากับเราด้วย ตอนนี้อยู่ในจุดคอยที่ต่อแถวขึ้นสันคมมีนนะครับก็วิวมีให้เสพบตลอดทางเลยครับก็ระหว่างที่ขึ้นมานั่งเล่นนั่งถ่ายรูปมองซ้ายมองขวาถ่ายรูปเล่นได้เรื่อยๆเลยครับและสลับที่เห็นในกล้องนะครับคุณอาที่ใส่เสื้อสีฟ้าอ่อนนั่นแหละครับอายุ68ปีนะครับแข็งแรงมากๆ สำหรับสั่คมมีดนะครับก็จะมีการคาดเบลให้กับทางนักท่องเที่ยวนะครับเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางลูกหาบนะครับจะไปคนคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานะครับก็ปลอดภัยนะครับมั่นใจได้นะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ลูกหาบนี้ก็คือเซฟเต็มที่มากๆ, <c oughs> ๆ,ๆเลยครับไม,ไม่ใช่ปล่อยกเชือนะครับกดจริงๆไม่ใช่นะครับ ลไม่ตอนที่ขึ้นสันคุมีดนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับก็ใจเย็นๆนะครับฟังเจ้าหน้าที่แล้วก็ฟังทางลูกหาบแนะนํานะครับทําตามคําแนะนํานะครับก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเท้าขวาหยิบนีกว่าสูงๆนะครับไม่มีนะมือซ้ายสูไว้หกเดี๋ยวผมจับพี่โอเคดึงตัวขึ้นครับนั่นแหละสเต็ปครับนั่นแหละครับ ขอบบบคคุุณมากรันะเโดยส่วนตัวนะครับชอบวิวตรงช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นสันเขาให้เดินแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเป็นเป็นเขาโคลาฟากันเลยก็เป็นวิวแบบพาโนรามาของจริงเลยครับ3 6 0งศาตรงเนี้ยสำหรับเบนนะขอถ่ายวิดีโอคู่มนี่แรงเลยเขาไม่ถ่ายดีกว่า สำหรับกล้อง360ศูนเที่ยวนี้นะครับเหมือนจะไม่ค่อยพร้อมนะไม่ว่าจะเป็นเลนส์กาดก็เป็นรอยแล้วก็ไม้สามหที่เป็นของ DJI นะก็ไม่ได้เอาไปอันนี้ใช้ขาตั้งกล้องมือถือของ I นะครับเอามาใช้แกะขัดก่อนก็เลยแบบว่าติดตรงปลายไม้นิดนึงนะครับแล้วก็มองเห็นไม้ด้วยเนี่ยครับมุมนี้ที่บอกว่าชอบครับเทส <laughs> ุดละเทสุดละตั้งแต่เดินมาในป่าวันนี้ ก็เลยพี่ยังไม่ดึงนะแล้วตอนนี้เราก็ถึงตรงหัวช้างนะครับก็คือจุดที่สูงที่สุดนะครับก็ลงเนินแล้วก็ขึ้นอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือจุดที่สูงที่สุดสําหรับวันนี้แล้วครับหนึ่สองสามปิดใจ เวลาดึงเชือกอ่ะมันก็มันจะโยกเนาะเวลาไปขึ้นหลายๆคนจริงๆเชือกข้อหนึ่งแล้วแบบค่อยๆดึงทีละคนเพราะอีคนหลังอาจจะเหนียวคนหน้าล้มได้อันนี้เหนียวอายลงไม่รอมแล้วต้ค่อยๆไปพอขึ้นมาถึงนะครับขอบินโดนก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าขออนุญาตมาแล้วอยากบินให้หาย,ยากกับมุมสวยๆแบบนี้มัน มันคือที่สุดแล้วจริงๆ นั่งแล้วก็ยืดเลยนั่งลงครับนั่งไหลยืดเท้าไปด้านหน้าแล้วก็จับไปเรื่อยๆขาแข็งพี่เดินมาทั้งวันยืดเลยนั่งพักก่อนพี่กดดึ๊บก็ดึ๊บในช่วงเวลานั่งใช่ไหมขัอไฟ้ยังดีอ๋อมือคว้าจับอะไรมือคว้าจับอะไรผมได้จับอะไรได้นะโอเคขอบคุณมากเลยนี่อย่ามาใกล้มีเสียวมีคนเสี่ยวอะไรพี่ตามแผนเลยป่ะ รู้แล้วมีรายได้แล้วเขารู้ตัวแล้วเนี่ยเขารู้ตัวแล้วรู้ทันแล้วเนี่ยตองพรงนั้นเชื่อตัวอีกรื่องกัดกดเด้นมาแล้วนองขึ้นมาพี่ขึ้นก่อนยิ่ อยากให้เขาดู้ตัวได้จังหวะัหมดแล้วตรนนี้หมดแล้วหมดแล้วตรนนี้โอกาสดีสุดแล้วเงี้ยเนี่ยตรงนี้นดีสุดแล้วาย,ย <c oughs> ไปหวัน <c oughs> ไปหวันเลย <c oughs> นี่จำมันระวังตัวตลอดพี่ระวังเลยนะโอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแผลแตกเลยรู้ตัวแล้วโอ้โหเยอรู้ตัวแล้วหมดระวังนะครับตอนพี่กำลังลงที่เขาระหว่างเยอะคืนที่หายวักเหมือนกันเลยลงไหนก่อนพี่ขันหลังขันหลังใช่ไหมนี่มีเคลมไหมไม่ต้องตามเขาแล้วไม่ทันแล้วได้แล้วเขาไปแล้วเขารู้ตัวแล้ว เขาเดินเร็วเลยเขาพิวเลยมให้เขาใกล้เลยพิว <laughs> เลยขอบคุณครับซื้อไป,รปร <laughs> เราไม่เอาแล้วเอาของคุณซื้อได้เพราะว่าเมื่อคืน <laughs> น,นี้ฝนตกนี่ดู แต่ว่าไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะแต่ก็พอมีนิดหน่อยเดี๋ยวว่าจะบินโนนแล้วก็ฟากนี้บินโนดนน่าจะเห็นได้เยอะกว่าเพราะว่าแส่วนส่วนไอ้นี้ขึ้นไปนู่นแล้วพาอายขึ้นไปม,มุมสูงก่อนพาไอาจะใช้โทรศัพท์มือถือไทายซื้อ17 Pro Max มาถ่ายล <c oughs> เลยหมอกโดยเฉพาะฟิล <c oughs> ผู้หญิงอะเ <c oughs> นาะไอต้องซูงเมา ต้องใช้ซูมนั่นแหละต้องแอ่งตรงนั้นเลย เป็นกาดยับไะบายยนะครับทวดน้เกจนี่กับข้าวอร่อยมากเรากินสองมือแล้วเนาะกินตอนตอนกลางคืนแล้วก็ตอนนี้ไม่ผิดหวังกะเพรากุ้งอร่อยมากข้าวผัดก็อร่อยข้าวผัดจะใส่ถั่วแต่อร่อยแปลกดิดน้องไก่ป้าอร่อยมากน้องไก่ป้าอร่อยมากครับอยู่ได้สองวันเลยครับพร่ังวล เดี๋ยวเราหน้าอุนใหม่ครับใช่ครับก็ทอดทอดแท้งนี้ด้วยเรเก็บได้ครับมาผมเนี่ยฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับใครที่จะมาเดินเข่าแบบเบนกับอาในวันนี้นะครับก็อย่าลืมถุงมือนะครับแล้วก็รองเท้า อย่างน้อยก็ขอให้แบบว่ามีมีส้นยืดนิดนึ่งครับเพราะว่าพื้นจะเป็นหินล้วนแล้วก็มีพื้นที่เป็นหญ้าแห้งครับอาจจะลื่นได้นะครับที่มันแบบว่าพื้นมันไม่ค่อยยึดเกาะเท่าไหร่ครับอาจจะช่วยตรงนี้ได้ใครที่สะสมสมุดอุทยานนะครับแวะมาสแตมป์ที่นี่ได้นะครับตรงน้ำตกเจอกระดิ่นะครับแต่ว่านิดนึงนะฮะขอบอกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเส้นทางนะครับตอนที่ขับเข้ามาเนี่ยถนนจะไม่ค่อยดีใครที่เป็นรถเก่ง ไซต์เตีย้ยหรือโหลดมาเนี่ยอันนี้อันตรายมากๆเลยนะครับอาจจะติดได้อาจจะคู่ได้นิดนึงนะครับอันนี้บอกกันไว้ก่อนขอบคุณครับอันนี้เดือน11บเอ็ดน้ำยังพอมีอยู่แหละพอ๋สิบแล้วดีกว่าเออเดือนสิบสวันที่3 สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะใช้เป็นข้อมูลในการที่จะมาเดินป่าที่เขาทางช้างเผือกนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์แนะนำหรือว่าป่าไหนที่น่าไปในตอนนี้นะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ